สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเอกภัทร ซ้ายลิ้มสร้าง ชื่อเล่นว่าเกม อยู่ชั้น 6 ศึกษาปีที่ 6 มาจากคิงแมทส์สาขาสงขลาครับ วันนี้ผมจะมาสอนโจทย์ปัญหาที่แบ่งตามสัดส่วนที่กำหนด จากหนังสือการแก้โจทย์ปัญหาต้องรู้ระดับ 6 เหรียญเงินหน้า 97 ข้อ 3 ครับ มาดูโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์มีอยู่ว่าที่ร้านผลไม้มีส้ม แอปเปิลและลูกแพรทั้งหมด 258 ผล มีส้มมากกว่า 2 เท่าของลูกแพรอยู่ 15 ผล และมีแอปเปิลมากกว่า 3 เท่าของลูกแพรอยู่ 3 ผล โจทย์ถามว่าจงหาว่ามีแอปเปิลมากกว่าส้มกี่ผล โจทย์จากโจทย์บอกว่ามีส้มมากกว่า 2 เท่าของลูกแพรอยู่ 15 ผล ดังนั้นเราจะแทนลูกแพรด้วยจำนวน 1 ส่วน ส้มก็จะเท่ากับ 2 ส่วนของลูกแพร มันยังมากกว่าอีก 15 ผล ต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีก 15 ผล โจทย์ยังบอกต่ออีกว่า มีแอปเปิลมากกว่า 3 เท่าของลูกแพรอยู่ 3 ผล ลูกแพรเท่ากับ 1 ส่วน ดังนั้นแอปเปิลก็จะเท่ากับ 3 ส่วนของลูกแพร มากกว่าอีก 3 ผลก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีก 3 ผล ทั้งหมดนี้มีจำนวนเท่ากับ 258 ผล การจะหา 1 ส่วนที่เท่าเท่ากัน เราต้องกำจัดส่วนที่เกินออกไปก่อน ดังนั้น 1 ส่วนที่เท่าเท่ากันก็จะเท่ากับ 258 ลบ 15 แล้วลบต่อด้วย 3 ทั้งหมดนี้หารด้วย 6 ว่ามี 6 ส่วนที่เท่าเท่ากัน ก็จะเท่ากับ 240 หาร 6 เท่ากับ 40 ผล เมื่อหาได้แล้วว่า 1 ส่วนเท่ากับกี่ผล ดังนั้นแอปเปิลก็จะเท่ากับ 40 คูณด้วยจำนวนส่วนที่เท่าเท่ากันคือ 3 แล้วบวกต่อด้วย 3 ก็จะเท่ากับ 120 บวก 3 เท่ากับ 123 ผล ส้มก็จะมีจำนวนเท่ากับ 40 คูณด้วย 2 บวก 15 เท่ากับ 80 บวก 15 เท่ากับ 95 ผล โจทย์ถามว่ามีแอปเปิลมากกว่าส้มกี่ผล ดังนั้นแอปเปิลมากกว่าส้ม อยู่ ทั้งหมด เท่ากับ 123 ลบ 95 เท่ากับ 28 ผล คำตอบคือ 28 ผลครับ ตอบว่าแอปเปิลมากกว่าส้มอยู่ 28 ผล และเพื่อนๆลองไปฝึกทำโจทย์ข้อนี้ดูอีกทีนะครับ สวัสดีครับ